บทที่181วันที่หมดสติ เทริสยืนอยู่หน้าประตูห้องผู้ป่วยอย่างระมัดระวังมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครตื่นขึ้นมา จากนั้นเธอจึงย่องเข้าไปในห้องผู้ป่วยอย่างเงียบๆใช่แล้วเหตุผลที่เธอแอบย่องออกจากห้องของตัวเองมาที่นี่ในคืนนี้ก็เพื่อเติมเต็มความปรารถนาเล็กๆน้อยๆของตัวเองความคิดนี้ทำให้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและประหม่า แต่ส่วนใหญ่แล้วคือความคาดหวัง นับตั้งแต่ครั้งที่ไปเที่ยวชายหาดแล้วเธอพลาดกับลูคยังเพราะถูกเคียนขัดจังหวะหัวใจของเทอริเซอร์ก็ไม่เคยสงบลงเลย อย่างไรก็ตามจินตนาการอันสวยงามเหล่านี้เป็นเพียงความฝันที่ว่างเปล่าเธอปรารถนาที่จะทำให้มันกลายเป็นความจริง ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจที่จะไม่พอใจกับจินตนาการอีกต่อไปแต่จะลงมือทำเธอจึงอาศัยความมืดยามค่ำคืนแอบเข้าไปในห้องผู้ป่วยของลู ไคอาง นอกจากนี้จากการสังเกตเทอรีเซอร์พบว่าลูไคอังดูเหมือนจะเอ็นดูเด็กผู้หญิงตัวเล็กน่ารักอย่างเบรนยอและซีลเป็นพิเศษ เนื่องจากตอนกลางวันคีอังมักจะอยู่เฝ้าลูไคอังไม่ห่างทำให้เธอหาโอกาสไม่ได้เลย ดังนั้นเทอรีเซอร์จึงจำใจต้องเลือกที่จะลงมือในตอนกลางคืน แม้ว่าตอนนี้จะดึกมากแล้วแต่ด้วยแสงจันทร์อันริบหรี่เทอริสก็ยังสามารถมองเห็นใบหน้าที่ดึงดูดใจผู้หญิงของลูไคอังได้อย่างชัดเจน เทอรีเซอร์ค่อยๆเลื่อนสายตาไปยังริมฝีปากบางสีแดงระเรื่อของลู ไคอาง แย่จริงไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่สีหน้าของเทอริสก็เปลี่ยนเป็นขุ่นเคืองขึ้นมาทันทีไม่ได้แล้วครั้งหน้าถ้าเจอเคียนต้องสั่งสอนเธอสักหน่อยทำไมถึงได้ใกล้ชิดกับลูไคอังมากเกินไปแม้แต่ในสถานการณ์ฉุกเฉินก็ไม่ได้นี่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะ เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ท้องฟ้ายังเพิ่งจะสว่างเฮมโคก็ลืมตาขึ้นแล้วเธอหน้าแดงก่ำนอนอยู่บนเตียงนึกถึงความฝันเมื่อคืนและในใจก็เกิดความรู้สึกที่ยากจะบรรยายเมื่อเธอตระหนักว่านั่นเป็นเพียงความฝันก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ดูเหมือนว่าตั้งแต่ลูไคอังหมดสติไปเวลาก็ดูเหมือนจะเดินช้าลงในช่วงวันที่เขาหมดสติชีวิตของทุกคนใน ST เฟรไฮก็สงบสุขอย่างผิดปกติไม่มีภารกิจพิเศษที่สำคัญอะไรพวกเขาเพียงแค่ต้องออกไปกำจัด Honkai Beast และ Dead Earth ตามที่ต่างๆเป็นครั้งคราวภารกิจค่อนข้างง่าย อย่างไรก็ตามภายใต้ความสงบสุขนี้ทุกคนในใจต่างก็เต็มไปด้วยความกังวลเพราะคนที่คอยดูแลพวกเธอมาตลอดลูไคอังยังไม่ฟื้นขึ้นมานี่กลายเป็นเงาที่ไม่อาจลบเลือนในใจของพวกเธอราวกับหนามแหลมที่ทิ่มแทงหัวใจของพวกเธออย่างลึกซึ้ง แม้ว่าจะไม่มีใครเอ่ยถึงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเธอไม่สนใจในความเป็นจริงแล้วความห่วงใยที่พวกเธอมีต่อลูไคอังนั้นมีมากกว่าคำพูดจะบรรยายได้ในใจของพวกเธอตำแหน่งของลูไคอังนั้นไม่มีใครมาแทนที่ได้ทุกครั้งที่มองดูเขาบนเตียงผู้ป่วยพวกเธอก็จะรู้สึกเจ็บปวดและเป็นห่วง ไฮมโคเฝ้ามองลูไคอังอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆแววตาเต็มไปด้วยความห่วงใยเทอริเซอร์ก็มักจะมาเยี่ยมเยียนทุกครั้งที่เห็นเขาในสภาพที่ไร้ชีวิตชีวาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ Kiana จะเฝ้าอยู่ข้างๆลูไคอังทุกวันดูแลพี่ชายอย่างสุดความสามารถมักจะเช็ดตัวให้ลูไคอังอยู่เสมอแม้ว่าร่างกายของลูไคอังในตอนนี้จะไม่มีสิ่งสกปรกแล้วแต่คีออนก็ยังคงยืนกรานเมที่กลับไปยังเวิลด์เซอร์เพลแล้วก็จะแวะมาเยี่ยมแฟนหนุ่มเป็นครั้งคราวแต่ทุกครั้งก็จะถูก Kiana ปฏิเสธไม่ให้เข้าพบเนื่องจากลูไคอังยังไม่ฟื้น เมจึงไม่ได้ถือสาแต่ยอมอ่อนข้อให้ทุกอย่าง บทที่182ในผ้าห่มมี แปะแปะเสียงผ้าขนหนูที่เปียกน้ำ ในห้องผู้ป่วย Kiana กำลังจะเช็ดตัวให้ลูไคอังอีกครั้ง เธอถอดเสื้อนอกของลูไคอังออกอย่างชำนาญ Kiana สามารถทำได้โดยไม่เปลี่ยนสีหน้าแล้วของปลอมภายนอกดูเหมือนว่าสีหน้าของเคียงปกติดีมองไม่เห็นอะไรผิดปกติแต่ถ้าคุณมีความสามารถในการอ่านใจก็จะสามารถได้ยิน สูดสูดหอมจัง หลังจากวางผ้าขนหนูไว้ที่หัวเตียงอย่างไม่ใส่ใจเคียงก็ลุกจากเก้าอี้อย่างรวดเร็วราวกับกวางน้อยที่ปราดเปรียวด้วยความเร็วที่เหนือกว่าคนทั่วไปเธอจัดการล็อกประตูจากด้านในอย่างรวดเร็วและแม่นยำวันนี้เป็นเวลากิจกรรมพิเศษของเธออีกแล้วในใจของเธอเต็มไปด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้น Kiana ค่อยๆเข้าไปใกล้ลูไคอังและจูบแก้มของเขาเบาๆการกระทำนี้ทั้งหอมหวานและใกล้ชิดเต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด จากนั้นเธอก็รีบถอดรองเท้าของตัวเองออกเผยให้เห็นเท้าหยกอันงดงามที่สามารถกอบกุมไว้ได้พอดี เธอก้าวขึ้นไปบนเก้าอี้ข้างตัวเบาๆและใช้มันเป็นบันไดเพื่อก้าวขึ้นไปบนเตียง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ Kiana ไม่ได้สังเกตก็คือนิ้วของลูไคอังที่นอนอยู่บนเตียงขยับเล็กน้อยการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนี้ไม่ได้ดึงดูดความสนใจของใครแต่กลับเป็นลางบอกเหตุว่าลูไคอังกำลังจะฟื้นขึ้นมา แน่นอนว่าต่อให้ Kiana รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้เธอก็จะไม่หยุดการกระทำของตัวเอง เนื่องจากหลับตาเป็นเวลานานลูไคอังจึงยังไม่ค่อยชินกับแสงภายนอกเขาลืมตาขึ้นช้าๆพยายามมองดูสภาพแวดล้อมรอบตัวแสงที่จะทำให้เขารู้สึกแสบตาเขาต้องหรี่ตาลงและสายตาก็ค่อยๆโฟกัสไปที่เพดาน หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยาวนานและทรมานดวงตาของลูไคอังก็ค่อยๆปรับตัวเข้ากับแสงภายนอกได้เขาหรี่ตาลงปล่อยให้แสงค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในม่านตาเพื่อหลีกเลี่ยงการกระตุ้นที่มากเกินไปเมื่อเวลาผ่านไปดวงตาของเขาก็เริ่มกลับมาทำงานได้ตามปกติแต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายอยู่บ้าง ลูไคอังรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ซีด ลูไคอังรู้สึกไม่สบายเล็กน้อยขยับมือทั้งสองข้างที่ไม่ได้ใช้มานาน จากนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างแข็งทื่อเพื่อเปิดผ้าห่มที่อยู่ใต้คอของเขาออก ม่านตาของลูไคอังหดตัวลงทันทีเห็นได้ชัดว่าเขาตกใจกับอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่าเป็นภาพลวงตาของลูไคอังหรือไม่แต่ Kiana ในตอนนี้กลับมีเงาของพี่สาวที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยอารมณ์ของเธอก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนจากความอ่อนเยาว์และไร้เดียงสาไปเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวก่อนนะสถานการณ์แบบนี้มันใช่เวลามาคิดเรื่องพวกนี้เหรอทำไม Kiana ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้บาดเจ็บสาหัสจนหมดสติไปเหรอนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ลูไคอังและคีอานอนอยู่ในผ้าห่มผืนเดียวกันเมื่อผ้าห่มถูกเปิดออกทั้งสองก็สบตากันทันที แม้ว่าก่อนหน้านี้จะได้สัมผัสใกล้ชิดกับคีออมมาแล้ว แต่ในสภาพที่เขาบาดเจ็บสาหัสจนหมดสติไปพอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธออยู่ในผ้าห่มผืนเดียวกับเขานี่ทำให้เขางงไปชั่วขณะ นิ่งค้างไปหลายวินาทีลูไคอังก็ยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อ ฟูผ้าห่มถูกคลุมกลับไปอีกครั้งแล้วก็เปิดออกอีกครั้งก็ยังเหมือนเดิม ลูไคอังเปิดแล้วปิดผ้าห่มซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง ในที่สุดก็แน่ใจว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตา ผ้าห่มถูกเปิดออกอีกครั้งดวงตาสีฟ้าของคีนดูเหมือนจะมีไอน้ำปรากฏขึ้นทำให้ดูพร่ามัว Kiana ยื่นแขนเรียวยาวออกมาโอบรอบคอของลูคายังอย่างแรงน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่อาจเก็บงำไว้ได้พี่ชายในที่สุดคุณก็ตื่นแล้ว ดูเหมือนว่าสวรรค์จะทนดูความหวานของทั้งสองไม่ไหว เสียงผลักประตูที่ดังสนั่นก็ดังเข้ามาในหูของทั้งสองที่ยังคงจดจ่ออยู่กับการจูบขัดจังหวะการกระทำต่อไปของพวกเขา เรดี้เมย์แฟนตัวจริงของลูคายังบุกเข้ามาเดิมทีเมย์คิดว่าวันนี้อาจจะไม่ได้เจอลูคายังอีกแล้ว ดังนั้นเธอจึงมาที่นี่ด้วยความคิดที่ว่าจะแอบมองจากนอกประตูสักครู่แล้วก็จะจากไป แต่เธอกลับพบโดยไม่คาดคิดว่าวันนี้ Kiana ไม่ได้เฝ้าอยู่ข้างๆลูคายังนี่เป็นโอกาสทองที่หาได้ยาก ดังนั้นเธอจึงฉวยโอกาสนี้ผลักประตูเข้ามา ส่วนทำไมประตูที่ล็อกไว้ถึงใช้การไม่ได้ขอร้องเธอเมคือ Hesker of Thunder นะพลังของเธอแข็งแกร่งพอที่จะงัดล็อกประตูได้อย่างง่ายดายนี่มันไม่ปกติเหรอ ในห้องคนที่ตกใจมีเพียงลูไคอังเมื่อเห็นว่าคนที่มาคือเมเขาก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ส่วน Kiana เธอไม่รู้สึกหวั่นไหวเลยสักนิด ลูไคอังลุกขึ้นนั่งอย่างร้อนรนเพื่อไม่ให้เมสังเกตเห็นความผิดปกติ เมื่อสังเกตเห็นว่าชายหนุ่มบนเตียงผู้ป่วยลุกขึ้นนั่งเมก็กล่าวด้วยความประหลาดใจไคอังคุณฟื้นแล้วเหรอ